วันนี้เมนูผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ นี่ หมูสับ เดี๋ยวจะทำตำน้ำพริกก่อนนะคะ กระเทียมกับพริก แล้วก็เดี๋ยวจะเอานี้ไปทอดนะคะ โอ้ยไม่มีซีอิ๊วดำเว้ยว่าจะซื้อลืมทุกทีเลย น้ำตาล ใส่หอมใหญ่ ใส่หอมใหญ่ไปดิ เสร็จเรียบร้อย ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับนะคะ เรียบร้อย ไข่หกใบนะคะเพื่อน ก็หลายตังค์อยู่นะนี่จานนี้ ขนาดทำเองนะเนี่ย ไข่หกใบก็หกสิบเข้าไปละ ใบละสิบบาท หมูสับอีก ว่าจะทำน้ำพริกกะปิ อุ้ยไม่ทำหรอก อันนี้ก็เยอะเลยนี่ ไม่รู้ว่ายายพรทำกับข้าวอะไร เมนูผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ ยั่วๆจ้า